ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม 2567 วันที่ 22 มีนาคม 2567 นายมนชัยวิวัฒนาถนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกมอบหมายให้นายอนุพันธ์เนียมสกุลผู้อำนวยการกองทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิษณุโลกลงพื้นที่ติดตามการดำเนินการจัดทำโครงการอปท.ต้นแบบจัดทำน้ำตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงธนาคารน้ำใต้ดินประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 ที่บริเวณโรงเรียนวัดคุยขวางหมู่ที่ 2 บ้านคุยขวางตำบลคุยม่วงอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก เมื่อวันพุธที่ 20 มีนาคม 2567 เวลา 18:30 น.ณ บริเวณริมเขื่อนรัฐประชาพัฒนาริมแม่น้ำแม่กลองจังหวัดราชบุรี นายเกียรติศักดิ์ตรงศิริผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีและนางพรศรีตรงศิรินายกเหล่ากาชาดจังหวัดราชบุรีเป็นประธานพิธีเปิดมหกรรมชมชิมช็อปสินค้าโอท็อปและของดีจังหวัดราชบุรีโดยมีนายณชวันอันพาสเตชะเสนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายไกรธวัฒน์ทินโสมปลัดจังหวัดราชบุรี นายศักดิ์ชัยพิสารผลนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดองค์กรสตรีจังหวัดราชบุรีพัฒนาการอำเภอเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดและอำเภอและประชาชนชาวราชบุรีเข้าร่วมงาน เมื่อเร็วๆนี้พลตรีกฤษณะผู้ทองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 39 จัดชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนลงพื้นที่ปฏิบัติงานบูรณาการร่วมกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิษณุโลกและสำนักงานสัสดีประจำอำเภอขับเคลื่อนภารกิจการรณรงค์สร้างการรับรู้การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ากองประจำการประจำปี 2567 ณ ศาลาการประเรียนวัดปลักแรดตำบลปลักแรดอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกเน้นย้ำการประชาสัมพันธ์ต่อต้านการทุจริตเกี่ยวกับการตรวจเลือกและสร้างแรงบันดาลใจให้กับกลุ่มเป้าหมายได้แก่เยาวชนชายไทยผู้ปกครองและผู้นำชุมชนเพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจและให้คำปรึกษาเกี่ยวกับประเด็นต่างๆอาทิการเตรียมตัวด้านเอกสารและเส้นทางการเป็นทหารอาชีพเป็นต้น เมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2567 การยางแห่งประเทศไทย กยท. ร่วมกับบริษัทโนมุระจิมุโช อิงจากญี่ปุ่น ลงนาม MOU โครงการศึกษาวิจัย ร่วมการจัดหาเมล็ดยางพาราเพื่อเพิ่มมูลค่า โดยมีนายณกร ตรรกวิรพัทธ์ ผู้ว่าการกยท.และมิสเตอร์โชจิโนมุระ ประธานบริษัทโนมุระจิมุโช อิงลงนามร่วมกันในครั้งนี้ โดยมุ่งวิจัยจัดหาเมล็ดยางพาราแปรรูปเป็นพลังงานทางเลือก หวังสร้างสมดุลนิเวศระยะยาว เพิ่มมูลค่าเมล็ดยางแหล่งรายได้ใหม่เกษตรกร สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา 1 ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรี สาขา 2 ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทอง และสาขา 3 เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันท์เทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456